ช่วงพีคสุดของหยำฉาแข็งแกร่งขนาดไหน ถ้าฝึกหนักจริงๆและไม่ประมาท ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอสวัสดีแฟนๆดราก้อนบอลกันทุกคนด้วยนะครับ และในคลิปนี้ผมก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับหยำฉานะครับ ตัวละครตัวหนึ่งที่เหมือนจะโดนรังแกมากที่สุดในเรื่องดราก้อนบอลเลยนะครับ ถ้าพูดถึงหยำฉาแล้วนะครับและหลายคนก็คงจะนึกภาพการนอนในตำนานของหยำฉาได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ แต่ถ้าหยำฉาฝึกหนักจริงๆนะครับ และไม่ประมาทผลที่ออกมาจะเป็นอย่างไรนะครับ เราก็จะมาพูดคุยกันในคลิปนี้นะครับ ในเนื้อเรื่องหลักนะครับ เราก็จะเห็นว่าในภาคของดาวนาเมกนะครับ หลังจากจบศึกดาวนาเมกไปนะครับ หลังฝึกวิชากับท่านไคโอและฟื้นขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะครับหยำฉาก็มีระดับพลังที่มากขึ้นนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ทั้งก็มาบอกเกี่ยวกับเรื่องราวมนุษย์ดัดแปลงที่กำลังจะมานะครับ นักรบแซดทุกคนนะครับ รวมถึงหยำฉาก็ฝึกวิชากันอย่างหนักสามปีเลยนะครับ เพื่อที่จะเข้าภาคมนุษย์ดัดแปลงนะครับ ระดับพลังของหยำฉาก็เพิ่มขึ้นมาอีกมากเลยนะครับ ถือว่าระดับพลังของหยำฉาในช่วงนั้นก็คือจะไล่ๆกับพวกคุโรรินเทนชินฮังประมาณนั้นเลยนะครับ ก็เก่งประมาณเทนชินฮังที่หน่วงเซลล์ได้ในช่วงร่างสองอะอะไรประมาณนี้ในภาคมนุษย์ดัดแปลงนะครับที่หยำฉาโดนหมายเลขยี่สิบแบบเล่นงานง่ายๆเลยนะครับ ส่วนหนึ่งนะครับเป็นเพราะว่าเขาประมาทด้วยแหละครับ แล้วก็ถูกหมายเลขยี่สิบจับหน้าแล้วก็โดนดูดพลังหายวับภาพเลยนะครับ <laughs> เกือบหมดเลยนะครับบอกเลย จริงๆแล้วนะครับระดับพลังของหยำฉาในช่วงนั้นก็คือสูงมากเลยนะครับ สูงมากกว่าปกติเลยนะเออสูงมากกว่าระดับชาวโลกทั่วไปเลยอ่ะก็ถือว่าแบบมาเป็นลูกน้องของฟรีเซอร์ได้สบายเลยอ่ะเออลูกน้องในกองทัพฟรีเซอร์อะไรแบบเนี้ยหรือว่าเป็นหน่วยรบพิเศษหยำฉาอะไรได้เลยนะครับแต่หลังจากจบเซลเกมนะครับหยำฉาก็อำลาวงการนักสู้แล้วครับแล้วก็ไม่ได้ฝึกวิชาอะไรอีกเลยนะครับแต่ก็ที่กล่าวมาข้างต้นนะครับก็เป็นฉบับมังงะต้นตำรับนะครับแต่ถ้าเป็นฉบับอนิเมะล่ะครับหยำฉายังจะแข็งแกร่งไปกว่านี้อีกไหมนะครับเพราะว่าในภาคจอมมารบูนะครับหยำฉากับคุรุรินนะครับได้ไปฝึกวิชาที่ดาวของท่านไคโอนะครับซึ่งมีแต่นักสู้ที่เก่งๆเลยนะครับก็คือตอนนั้นหยำฉาก็สามารถสอยโอลิบูได้ด้วยนะครับแต่ย้ำว่าแค่ในอนิเมะนะครับแต่เรื่องนี้นะครับพิสูจน์ได้ว่าหากหยำฉานะครับมันฝึกฝนตัวเองอยู่บ่อยๆและไม่ประมาทและหาวิธีเพิ่มพลังตัวเองได้เรื่อยๆนะครับหยำฉาก็จะสามารถเก่งขึ้นได้อย่างแน่นอนนะครับในเรื่องมังงะเกิดใหม่เป็นยามูชาโชเดะนะครับหยำฉาในภาคมังงะ spin-off ภาคนี้นะครับก็ถือว่าเก่งมากเลยทีเดียวนะครับในมังงะเกิดใหม่นะครับในช่วงเวลาที่โกคูภาคเด็กนะครับหยำฉานะครับสามารถล้มลูกน้องของราชาปีศาจปิโกโรได้ด้วยนะครับจากรูปหน้าปกนะแล้วก็ในมังงะเกิดใหม่เหมือนกันนะครับในช่วงเวลาที่โงกุนไม่อยู่นะครับในภาคชาวไซย่าบุกโลกนะครับหยำฉาก็เป็นคนที่สังหารนัปปะไปได้นะครับแล้วก็นี่จุดพีคของเขาเลยนะครับถ้าเป็นในมังงะต้นฉบับก็คือเขาจะโดนไซไบแมนตายนะครับแต่ถ้าเป็นในมังงะเกิดใหม่เป็นหยำฉานะครับคือโดนไซไบแมนรุมเป็นสิบตัวก็ไม่ตายนะครับเพราะว่าเขาไม่ประมาทแล้วก็ในมังงะเกิดใหม่นะครับในช่วงเวลาที่โงกุนไม่อยู่นะครับในภาคดาวนาเมกนะครับหยำฉาก็สามารถต่อสู้กับจิตและบาตะที่เป็นหน่วยรบพิเศษกีนิวได้อย่างสบายๆเลยนะครับจากภาพหน้าปกนะครับ สรุปได้ว่าจริงๆแล้วนะครับหยำฉาก็ไม่ได้กากอะไรขนาดนั้นเลยนะครับยังไงนะครับก็เชื่อได้ว่าเขาเป็นหนึ่งในนักสู้ชาวโลกที่แข็งแกร่งที่สุดเลยนะครับแต่บทของหยำฉานะครับมักจะระทมขมขื่นก็แค่นั้นเองสำหรับผมนะครับถ้าจะให้ช่วงพีคจริงๆของหยำฉาในตอนนี้นะครับน่าจะประมาณหน่วยรบพิเศษกีเนลแบบประมาณฟรีเซอร์ร่างแรกอะไรประมาณนี้นะครับก็เฉพาะตอนฟรีเซอร์ไม่ได้ฝึกเพิ่มนะโอเคครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับช่วงพีคที่สุดของหยำฉานะครับว่าจะเกะแข็งแกร่งขนาดไหนนะครับถ้าคลิปนี้นะครับมีข้อมูลที่ผิดพลาดคลาดเคลื่อนประการใดผมก็ต้องขออภัยเพื่อนๆพี่ๆไว้ณที่นี้ด้วยนะครับและถ้าเพื่อนๆพี่ๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับส่วนผมก็ขอตัวลาไปก่อนไปแล้วนะครับบ๊ายบาย